Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว โอ้โห
ดีใจเดี๋ยวได้มาเจอกันครับสวัสดีครับทุกคนครับฮะอะไรครับ
น้อง อาหารจะลงตอนไหนอะ อาหาร
อาหารอะไรครับ
ทำไมไม่มีออดงออเดอร์มาก่อนแล้วน้อง
ออเดอร์ก่อนเอาง่ายอันแรกเลยผ้าเย็นเนี่ยต้องมาแล้วนะผ้าเย็นน่ะ น้อง
พี่จะอะไรผิดหรือเปล่าครับพี่อะไรกรรมการครับนี่เป็นกรรมการคอยมาตัดสินว่าใครร้องเพลงดีร้องเพลงไม่ดี
ตรงไหนดูตรงไหนว่าเป็นกรรมการดูจากตรงไหนอะ
แล้วดูตรงไหนว่าเป็นเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวยังต้องให้บอกอีกเหรอลูกยืนที่เราอะลูกยืนเนี่ย
ทำไมครับ
โอ้โห
จะบ้าเหรอ
เออ
เออ เออพี่ครับหมูหันลงเลยไหมครับหมูหันลงเลยไหมครับ
เฮ้ยหมูหันมาลงเลยได้ยังไงล่ะจะบ้าเหรอ
ทำไมครับ
ถั่วทอดมาก่อนถั่วทอด
แล้วหมูหันยังไม่ลงใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ครับโทษครับไม่ได้ให้พระเย็นครับ พระเย็นเอาไว้ซับๆครับ
อ๋อเห็นแจกกันด้วยกิน
เดี๋ยวหมูหันเอาไปลงก่อน ขอบคุณมากครับพี่โน้ตครับเรียบร้อยแล้วครับที่เราเตรียมมา
โอเคครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของคนเราเนี่ยนะครับหลายคนจะต้องมีของสะสมปกติสะสมอะไรกันบ้างคุณออฟครับ
อ๋อผมนะครับก็มีของสะสม จำนวนหนึ่งครับที่ผมเก็บมาตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงเลยนั่นก็คือจดหมายจากแฟนเพลงเก็บเอาไว้นี่เป็นแบบ
เยอะมาก
เป็นกล่องๆลังๆเลยนะครับแต่ว่าน้ำท่วมฮะ
จ๋าล่ะครับสะสมอะไรครับ
จริงๆจริงๆแต่ก็ไม่ได้สะสมอะไรเป็นเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าพอโตขึ้นมาค่ะแต่ชอบเลี้ยงกระบองเพชร แคคตัสไม้อวบน้ำค่ะก็เลยกลายเป็นว่าชอบสะสมต้นไม้เล็กๆพวกนี้
เล็กๆเจสซี่ล่ะคะ
ชอบสะสมรูปถ่ายค่ะ
รูปถ่าย
ชอบเก็บช่วงเวลาดีๆไว้แล้วก็วันไหนที่เราแบบเราใจท้อเราก็จะมาดูรูปถ่ายพวกนี้
คุณดาวครับคุณสะสมอะไรครับ
สะสมรถ
สะสมรถยนต์เนี่ยนะครับ
รสชาติของความรัก
คุณเอล่ะครับสะสมอะไรครับ
พ่อถามไม่ได้ไงสะสมอะไรผมเป็นลิเกก็ต้องสะสมเพชรสิครับ
โอ้โห
โอ้ยผมนี่จะบอกเลยนะสะสมเพชรเม็ดเล็กเพชรเม็ดใหญ่เพชรคิตตันแล้วก็เพชรสีน้ำผึ้งเพชร ครับ
คุณตั๊กล่ะ
เงินค่ะสะสมเงิน แต่ไม่ใช่เงินตัวเองนะเงินผัวเงินผัว
ก็ให้มันสะสมเองได้นี่ทำไมต้องทำไมต้องไปบังคับเราสะสมเองอะ
ก็มันสะสมไปไม่ถึงไหนสักทีเลย
ถึงว่าเวลาไปนวดแผนโบราณออกตังค์ให้มันตลอดเลยนุ้ย
ก็ยังดีเป็นนวดแผนโบราณ
ถามพี่ลงเลย
เป็นคนชอบสะสมหูกระต่ายครับเริ่มจะหายไปก็เลยอยากจะกลับมา
โอ้
โอ้โห
สะสมหูกระต่ายทำมาเป็นคุย
ทำไมครับ
นู่นสะสมฟันกระต่าย
เราก็ได้รู้กันแล้วว่าแต่ละคนชอบสะสมอะไรกันบ้างผู้แข่งขันในวันนี้ก็มีของสะสมมาโชว์แต่จะเป็นอะไรนั้นเราไปชมกันเลย
นักร้องคนต่อไปของเราเขาเป็นนักสะสมที่เพื่อนๆ ต่างขนานนามว่าเป็นโดเรมอนที่สะสมของแปลกครับมาพบกับเขาเลยคุณกันครับ อ้าวแนะนำตัวเลยครับกันครับ
สวัสดีครับชื่อกันยังพลขันครับชื่อเล่นชื่อกันครับเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
เรียนวิศวะด้านไหนครับ
อุตสาหการครับ
อุตสาหการเลยนะครับนี่เป็นหนุ่มวิศวะที่ชอบร้องเพลงนะครับแต่ทำไมถึงได้ฉายาว่าโดเรมอนสะสมของเล่นแปลก
พอดีผมเป็นคนชอบสะสมพวกของเล่นอะไรเงี้ยครับพวกแบบโทรโข่งที่เปลี่ยนเสียงได้หรือว่าแบบของเล่นที่มันพิเศษกว่าทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับเช่นของมายากลอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่างวันนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง
เดี๋ยวนะครับ
ครับผม
คือผมเป็นแฟนคลับพี่ดาวครับ
อ๋อครับผม
ผมอยากจะขอลายเซ็นพี่ดาว
เอาเลยเอาเลยเชิญเลยครับอนุญาตครับเดินไปได้เลยครับ
เดินไปได้เลยนะ
สุดยอด ดัง
นี่คือมาขอลายเซ็นก่อนเลยอะ
ขอลายเซ็นก่อนเลยครับ
เขาดังมาก
โอ้ยนี่แซวต้องชอบจริงๆนะเนี่ย
ถือเป็นของสะสมอีก อะไรพี่อะไรพี่
เป็นไรครับ
ทำไม
มันเป็นไรครับพี่ดาวเป็นไร
เซ็นให้น้อง
มันเป็นไรครับ
ทำไม
มันเป็นอะไรเหรอครับ
มันเป็นไฟฟ้า
โอ้ จริงว่า
พี่ดาวของเราโดนแกล้งซะแล้วแต่ของสะสมของคุณกันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ช่วงหน้าเรามาดูกันต่อ